สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในบทที่สาม ครัวป่านะคะ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เราต้องทราบถึงจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก่อนค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็คือ นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงจากเนื้อเรื่องได้ถูกต้องค่ะ เมื่อพร้อมแล้วให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เปิดไปบทที่สามเรื่องครัวป่าค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาฝึกอ่านเนื้อเรื่องพร้อมกันนะคะเด็กๆ พร้อมนะคะ เปิดไปที่หน้าสามสิบเจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มค่ะ ครัวป่า กลุ่มของควานโพและควานมิ่ง ออกเดินทางไปทำงานกันตั้งแต่เช้าตรู่ ควานโพขี่พลายมะปิน มีภูผาและน้ำใสนั่งบนกูบข้างหลัง ตามด้วยใบโบก ใบบัว พร้อมทั้งพังโคน ซึ่งมีหน้าที่ขนของใช้ต่างๆ ส่วนพลายทะแนะ พลายมะค่า และพลายขอนเดินตามหลัง ขบวนช้างยิ่งเดินเข้าป่าลึก ต้นไม้ยิ่งสูงใหญ่ มีใบแผ่กว้าง แทบมองไม่เห็นท้องฟ้า ทั่วทั้งป่าได้ยินแต่เสียงจักจั่น กระดึง และกระพวน เมื่อเดินผ่านป่าโปร่ง ก็เห็นนกนานาชนิด และผีเสื้อสวยๆ หน้าต่อมานะคะเด็กๆ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม โยกเยกเอย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ หมาหางงอ กอดคอโยกเยก ภูผาและน้ำใส ร้องเล่นกันเสียงดังลั่นป่า เด็กทั้งสองมองหน้ากัน แล้วร้องเพลงพร้อมกันใหม่ว่า ช้างหางงอ กอดคอโยกเยก ก็ช้างมันเดินโยกเยกจริงนี่นา ทั้งสองคนร้องเล่นกันจนหิว จึงหยิบห่อข้าวที่แม่เตรียมมาให้ พอเปิดห่อข้าวออก เพื่อนรักเพื่อนเล่นทั้งสองคนหัวเราะจนตัวงอ เพราะข้าวในห่อใบตองมีเนื้อเค็มกับน้ำพริกมะขามเหมือนกันราวกับนัด หน้าต่อมานะคะเด็กๆพร้อมกันนะคะ เริ่มค่ะ บ่ายมากแล้ว ควานโพสั่งหยุดพัก ใกล้บึงใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วยกันเอาของใช้ลงจากพังโคน เตรียมที่พักและอาหารเย็น เด็กๆช่วยกันเก็บกิ่งไม้แห้งมากองไว้ ส่วนช้างตัวใหญ่พาช้างตัวเล็กไปกินใบไผ่ พ่อของภูผาบอกว่าจะหุงข้าวป่าให้กิน เด็กๆงง ถามว่าข้าวป่ากับข้าวบ้านต่างกันตรงไหน ต่างกันสิ ตรงที่ข้าวป่าใช้กระบอกไม้ไผ่แทนหม้อข้าว แล้วนำไปเผาเหมือนเผาข้าวหลาม พ่อบอก หน้าต่อมานะคะเด็กๆพร้อมกันนะคะ เริ่มค่ะ พ่อของน้ำใสบอกว่าจะทำปลาอบดินให้กิน เด็กๆก็งงอีก จะกินปลาไม่ใช่กินดิน พ่อจับปลาในบึงได้หลายตัว ล้างทำความสะอาด เสียบไม้เอาดินเหนียวพอกตัวปลาให้หนาจนมิดทั้งตัว แล้วเอาไปย่างไฟให้สุก ควานช้างคนอื่นๆต่างก็ช่วยกัน บางคนไปเก็บใบตองตึงมาทำกระทงใช้แทนจานข้าว บางคนไปเก็บพริก มะเขือ ที่พวกชาวป่าโยนเมล็ดทิ้งไว้ แล้วพืชพวกนี้ก็ขึ้นเองตามธรรมชาติ บางคนไปเก็บผักป่า เห็ด มาห่อใบตองตึง แล้วหมกใต้กองขี้เถ้า หน้าต่อมานะคะเด็กๆพร้อมกันนะคะ เริ่มค่ะ อาหารสุกแล้ว ข้าวจากกระบอกไม้ไผ่ ส่งกลิ่นหอม ปลาที่ย่างจนดินแห้ง พอแกะดินออก เห็นเนื้อปลาสีขาวมีควันขึ้น ผักที่หมกขี้เถ้าไว้ ดูแปลกแต่น่ากิน พริก มะเขือล้างสะอาด กินกับน้ำพริกที่เตรียมมาจากบ้าน อร่อยเหลือเกิน เปิบข้าวด้วยมือ ข้าวร้อนๆ จากกระทงใบตองตึง พร้อมอาหารจากครัวป่า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกใช่ไหมล่ะคะสำหรับเนื้อเรื่องครัวป่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้พาเด็กๆฝึกอ่านเนื้อเรื่องไปแล้ว ฝากให้เด็กๆไปฝึกอ่านด้วยตนเองให้คล่องนะคะ สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ